สวัสดีค่ะ ก้อยบ้านยาการ์เด้นนะคะ วันนี้มาอัปเดตไม้ใหม่เข้าสวนกันเนาะ อ่า วันนี้มีมาหลายตัวเลย ใหม่ๆที่เข้ามาแล้วก็จะมีตัวเก่าด้วย ตัวเก่าอาจจะมีเซลล์ เนื่องจากแม่ค้าจะเปลี่ยนหน้าไม้เนาะ บางตัวอาจจะเซลล์ให้ในราคาพิเศษนะคะ ก็เบอร์โทรติดต่อแม่ค้าเหมือนเดิมเลย ศูนย์ แปด เก้า หก เจ็ด สาม หนึ่ง หก สาม เจ็ด นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้ หรือจะติดต่อแม่ค้าได้ที่เพจบ้านย่าการ์เด้นนะคะ ก็ค่าส่งเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยบวกยี่สิบ เหมือนเดิม จัดส่งเป็นตะกร้า อี เอ็ม เอส นะคะ ก็ มาไล่ วันนี้ขออนุญาตไลฟ์กล้องหลังนะคะ เพราะว่ามันดึกแล้ว แล้วก็ ดูกล้องหลังมันน่าจะชัดกว่า กล้องหน้าเนาะ ก็ มาเริ่มตัวทางหน้าด้านหน้ากันเลยดีกว่า ก็ ตัวที่หนึ่ง เป็นสุวรรณภูมิด่างนะคะ อันนี้ฟอร์มไซส์ตั้งแม่ได้แล้ว มีลูกแล้วหนึ่ง สุวรรณภูมิ เอาไปที่ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ น้องด่างทุกใบ ด่างทุกใบเลย ต้นลูกก็ด่างนะคะ ตัวนี้ที่สามร้อยห้าสิบ สุวรรณภูมิด่างนะคะ อันนี้ก็ไป รอลุ้น หน่ออีกได้ค่ะ สามร้อยห้าสิบนะคะ ฟอร์มกอเลย แล้วมาที่ อโกนิมา ขันหมาก ราชาแดงนะคะ อันนี้เป็นไม้ฟอร์มกอ สามต้น กระถางนี้ที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอาไปฟอร์มกอเลย สีแดงๆ สองร้อยห้าสิบบาท แล้วก็จะมี บุษราคัม แล้วต่อมากันที่บุษราคัมนะคะ อันนี้ท้องมาแล้ว บุษราคัม เป็นไม้ชิ้นตานะคะ ใบนี้ด่างนะคะ ใบนี้ก็ด่าง เขาจะหลุดใบนี้ ใบ ใบ รองจากใบใหม่นะคะ ใบนี้หลุด ใบนี้ด่าง อันนี้คือใบใหม่ล่าสุดนะคะ แล้วหลอดมาแล้ว ท้องมาแล้ว ต้นนี้ขอที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วต่อมากันที่ ตัวนี้จะเป็นพิงค์ดราก้อนด่างเหลืองนะคะ เป็นไม้ไข่ ตัวนี้จะเป็นไม้ไข่ เป็นอะโลคาเซีย พิงค์ดราก้อนนะคะ ด่างเหลือง กระถางนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ แล้วต่อมากันที่ เน็กไทด่างนะคะ อันนี้ใบเริ่มยาวแล้ว อยู่ในกระถางหน้าหกนะคะ น้องด่างทุกใบ ด่างทุกใบเลย กระถางนี้ขอที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ เป็นตระกูลหน้าวัวแอนโทเรียมนะคะ ใช่ไหม ไม่แน่ใจ แม่ค้าก็ไม่ใช่สายนี้ เป็นตระกูลหน้าวัวละกัน โอเค หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ แล้วต่อมา ต่อที่ ออมเพชรด่างนะคะ ใบใหม่ ใบใหม่ไม่แน่ใจ อ๋อ ใบใหม่ด่างนะคะ แต่เขายังไม่กัดสีนะคะ ออมเพชร หรือภาษาอังกฤษเขาเรียก Scrambled Egg นะคะ ตัวนี้เป็น เป็นในตระกูลซิงโกเนียมเนาะ ซิงโกเนียม อ่า กระถางนี้ขอที่ สองร้อย บาทนะคะ ออมเพชรหรือ Scrambled Egg แล้วต่อมากันที่ เมลาโน เมลาโนด่างนะคะ อันนี้คือใบใหม่ของเขา อันนี้ใบเก่าๆ ด่างทุกใบนะคะ อาจจะมีตำหนิบ้าง ด่างทุกใบ อันนี้คือใบใหม่ เมลาโนด่าง ขอที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ราคาแต่ละคลิปจะไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะมาแบบ บางคลิปอาจจะได้มาถูก บางคลิปอาจจะได้มาแพงเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับ กับ อ่า ตัวทุนที่แม่ค้าได้มาเนาะ ถ้าได้มาถูกแม่ค้าก็จะปล่อยถูกนะคะ อันนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ อันนี้ใบใหญ่แล้ว ใบเท่าฝ่ามือเลย ตัวนี้น่าเก็บนะคะ เมลาโนด่างนะคะ ใครสนใจ แคปหน้าจอแล้วส่งมาทางไลน์หรือทาง inbox ของเพจได้นะคะ แล้วต่อมาเศรษฐีเงินหนา อันนี้แม่ค้าเซลล์ไปเลย ปกติขายที่สองร้อยเอ้ยปกติขายที่หนึ่งร้อยยี่สิบหรือ หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ คลิปนี้เอาไปแปดสิบบาทเลยค่ะ แปดสิบบาทนะคะ เอาไปเลี้ยงตั้งฟอร์ม ไปเลี้ยงเล่นๆ ตั้งฟอร์มเอานะคะ เพราะว่าพวกนี้เขาโตช้าเหมือนกัน กว่าจะได้มาหนึ่งใบก็ใช้เวลานานอยู่ แปดสิบบาทค่ะ แล้วมีอีกต้น มีอีกต้น อันนี้ก็ เอาไปที่แปดสิบเหมือนกัน ทุนอาจจะมาไม่เท่ากัน แต่วันนี้ปล่อยไปเลย แปดสิบบาทเท่ากัน หลอดใหม่มาแล้ว ถ้าเข้าฟอร์มสวยมาก เป็นใบช้อนนะคะ เป็นใบกลมนะคะ ทั้งสองต้นเลย แปดสิบบาทเหมือนกัน แล้วต่อมาที่ อันนี้ฉลุ ฉลุด่างเหลืองนะคะ อันนี้ใบ มีแอบช้ำน้ำนิดนึง ต้นนี้แม่ค้าเพิ่งเปลี่ยนกระถางให้เนาะ ฉลุเหลืองไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ฉลุด่างเหลือง หรือ อเดน อโซดีไอนะคะ ภาษาอังกฤษ นะคะ ก็ไม่ค่อยรู้จำๆเข้ามา <laughs> อเดน อโซดีไอนะคะ อเดนเหลืองนะคะ หรือฉลุภูฉลุด่างเหลือง แล้วต่อมาที่โชคเก้าชั้น โชคเก้าชั้น วันนี้มีหนึ่งต้น โชคเก้าชั้น ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ น้องเข้าชมพูแล้ว เข้าชมพูแล้วนะคะ ออกม่วงๆเลย สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ไม้อยู่ในกระถางหน้าหก แล้วต่อมากันที่เงินหนาด่างเหลืองใบแหลมนะคะ ต้นเนี้ยกระถางหน้าสิบ แม่ค้าคลิปกันก่อนแม่ค้าคิดที่ เก้าร้อยเนาะ คลิปนี้เอาไปเลย หกร้อยบาท ยกยอดได้แล้ว ใบใหม่มาแล้ว กระถางหน้าสิบนะคะ หกร้อย ลดสุดๆแล้ว เงินหนา ด่างเหลือง หกร้อยบาท แล้วต่อมาที่ เสน่ห์จันดำชมพูนะคะ อันนี้ไม้แยกหน่อนะคะ ต้นใหญ่แล้วอยู่ในกระถางหน้าสี่ อันนี้อยู่ในวัสดุชำอยู่นะคะ ด่างหนึ่ง สอง สาม อันนี้คือใบล่าสุด สี่ นอกนั้นเขียว กระถางนี้ หกร้อยบาทนะคะ ไม้ฟอร์มโตฟอร์มใหญ่แล้วนะคะ จันดำนิสัยเขาถ้าเขาหลุดเขียวยังไงเขาก็กลับมาด่างนะคะ ลักษณะแบบนี้ใช้เอาตั้งแม่ได้ ให้ลูกดีและโตไวด้วย ที่หกร้อยบาทนะคะ ใช่ไหม เมื่อกี้แม่ค้าบอกว่าเท่าไหร่นะ หกร้อยเนาะ อ่า อันนี้หกร้อยบาทเลย เอาไปเลยหกร้อย ไม้ชำได้สองอาทิตย์กว่าๆแล้ว ติดตัวแข็งแรงแล้วนะคะ จันดำหกร้อยบาท แล้วต่อมากันที่ แล้วต่อมากันที่นางกวักใบโพธิ์ด่างขาวอันโบนะคะ อันนี้จะเป็นไม้ฟอร์มกอ อุ้ยหนักมาก ก็อยู่ในกระถางสิบนะคะ เป็นไม้แยกหน่อ เขาแยกหน่อมาแต่ยอด ยอดเยอะมาก ใครที่ทำจำนวนเป็นเอาไปแยกได้นะคะ กวักขาวอัลโบ หน่อเพียบเลย แต่ดินหนัก แต่เขาส่วนนี้เขาใช้ดินปลูกนะคะ กระถางหนักมาก กระถางนี้ แม่ค้าขอที่ หนึ่งพัน หกร้อยรวมส่งนะคะ อันเนี้ยต้องแยกกระถางแยกตะกร้าส่งเนาะ เพราะว่า มันหนักมาก น่าจะโดนค่าส่งประมาณสัก สองร้อยได้ เฉพาะกระถางเดียวเนาะ ทั้งค่ารวมค่าตะกร้า ค่าแพ็ค ค่าอุปกรณ์การแพ็คนะคะ อันนี้ขอที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทรวมส่งนะคะ ด่างทุกใบ ด่างทุกยอดนะคะ ใครสนใจแคปรูป ขอรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ แล้วมากันต่อที่ กวัก กวักด่างเหลือง อันนี้ยอดใหม่นะคะ ยอดใหม่ ยอดใหม่เขาจะด่างครึ่ง ไม่ด่างครึ่ง แต่อาจจะมีติดอีกฝั่งหนึ่งน่าจะติดปลายๆหน่อย กระถางนี้ขอที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ไม้สามกิ่งนะ ไม้สามกิ่งนะ เจ็ดร้อยเก้าสิบนะคะ อยู่ผ้าอ้อม ผ้าอ้อมสีชมพู ลาย โอเค ฝั่งนี้เขียว นะคะ แล้วต่อมากันที่ บุษราคัมฟูมิน อันนี้ไม้เพิ่ง เพิ่งมาเนาะ อาจจะแบบ เขาอาจจะแบบ ห่อๆหน่อย แล้วก็กำลังกัดชมพูนะคะ ฟูมินกระถางนี้ขอที่ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ อยู่ในกระถางหน้าแปดนะคะ ไม้เป็นฟอร์มแล้ว แต่รอเขาฟื้นตัวจากการขนส่งสักหน่อย เขาจะสวยมาก แล้วก็รอกัดสีนิดนึงเนาะ สีกำลังเข้านะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาท เดี๋ยวต่อมา กันที่ กวักมรกต ด่างขาวก้านเขียวนะคะ เป็นไม้อยู่ในกระถาง สิบสอง นิ้วนะคะ ตัวนี้อ่ะ ใครทำจำนวนไปตัดใบได้ ตัดใบทำจำนวนได้เนาะ แล้วเขาก็หัวหัวใหญ่มาก ทั้งหน้าเขาจะไม่ค่อยด่าง ด่างน้อย เขาจะด่างน้อย ด่างทั้งสองกิ่งนะคะ ด่างทั้งสองกิ่งนะคะ เขาจะมาด่างโซนทั้งหลังซะเยอะ อาจจะค่ำแล้ว มองไม่ค่อยเห็น อันนี้นะคะ เป็นไม้ อ๋อ เป็นไม้สอง สอง สองกิ่งนะคะ สองกิ่งกับอีกหนึ่งหลอด ชมพูมาเลย หัวใหญ่มาก เขาอาจจะด่างน้อยแต่แบบเนี้ย เอาไปตัดตัดวางใบแล้วลูกเขาจะด่างดีนะคะ บางทีกิ่งด่างเยอะๆ ลูกเขาอาจจะออกมาเผือกเนาะ แต่ถ้าเลี้ยงเป็นฟอร์ม ก็สวย สวยไปอีกแบบ กระถางนี้ขอที่ สองพันสองร้อย บาท รวมส่งนะคะ ถ้าเป็นกระถางใหญ่ที่ร้านจะขอเป็นรวมส่งให้นะคะ ใครสนใจ ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ สองพันสองร้อย บาทรวมส่งค่ะ แล้วต่อมากันที่ วันนี้มีมอนสเตอร่า มิ้น วางข้อเข้าเพิ่มอีกหนึ่งใบ อีกใบปิดไปแล้ว อ่า เดี๋ยวนี้เลย ลูกชายมานอนกวนจังเลย มอนมิ้นนะคะ เป็นมอนมิ้นวางข้อนะคะ หนึ่งใบ เป็นไม้ตอ ที่เขายกยอดที่มันแตกออกจาก จากข้อวางใบนะคะ อันเนี้ยข้างล่างอะไม่แน่ใจว่ามันมีอีกหนึ่งตาหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆมาแล้วหนึ่งตา ปูดแล้ว ลาย ลายนะคะ ปูดตรงลายพอดี ตัวนี้จะเป็นมอนสเตอร่า อ่า ตัว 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 X เดริ X บอสิตนะคะ X บอสิต น่าจะใช่แม่ค้าก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเนาะ <laughs> มาแล้ว ใบนี้ขอที่ เข้ามิ้นแล้ว ใบวางข้อก็เข้ามิ้นแล้วนะคะ กระถางนี้ขอที่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ชำได้ประมาณ ที่สวนเขาบอกว่าชำได้ประมาณสักสองอาทิตย์กว่าๆเนาะ ไม้ชำข้อ ก็คือเขาตัดยอดไปแล้วเขาก็มาปลูกใหม่ เขาก็เลยบอกว่าเขาชำใหม่ นะคะ เป็นตัวมอนสเตอร่ามิ้น ให้ดูตาอีกทีหนึ่ง กำลังปลูก ใบนี้ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ มีอะไรขายอีกเนาะ ก็ วันนี้ อาจจะมีแค่นี้ <laughs> คือ ดึกแล้ว แล้วฝนก็ตกไม้เปียก ก็เลยไม่ได้หยิบบางตัวอาจจะไม่ได้หยิบมา ให้ดูนะคะ อืม มีอะไรอีกเนาะ ก็ ถ้ายังไงก็ พี่ๆท่านไหนสนใจต้นไหน ก็แคปรูปส่งทาง ไลน์หรือ inbox เพจของบ้านย่าการ์เด้นได้นะคะ อาจจะเจอกันที่ช่องสวนมุมไม้บ้านของน้องเจมส์อีกรอบนะคะ อาจจะมีไม้พวกนี้ ยังอยู่ หรือไปแล้ว ไม่แน่ใจ <laughs> ก็ ก็ขอฝากติดตามเพจของบ้านย่าการ์เด้นด้วย แล้วก็เพจของสวนมุมไม้บ้านด้วยนะคะ ก็วันนี้ขอ